หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ด หกสองหกสามหกสี่หกห้า หกหกหกเจ็ดหกแปด หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่ แปดสี่ เอา แปดสิบห้า แปดสิบห้าเอา เอา แปดสิบห้า